สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Phaptawan Channel นะคะ แพลขออนุญาตเปิดทริปนะคะ วันนี้เป็นทริปหัวหินนะคะ แล้วก็จะเป็นทริปที่เราจะเน้นอยู่โรงแรมนะคะ เหมือนทริปภูเก็ตคราวที่แล้วนะคะ ตอนนี้แพลอยู่กับคุณนานะคะ อยู่ที่baba beach นี่ คุณนาคนเดิมนะคะ แล้วแต่ว่าคราวนี้เรามีเพื่อนร่วมทริป ดูเพื่อนร่วมทริปนะคะ นี่เรามีเปมาทีมานะคะ แล้วตรงนั้นก็คือนักเวนกับยานิสนะคะ ก็ขอเปิดทริปคือตอนนี้เพิ่งมาถึงเลยแล้วเช็คอินแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ห้องนะคะเขากำลังแบบเตรียมห้องให้อยู่ ก็มานั่งรอนะคะ ที่ริมหาดแล้วแบบบรรยากาศแบบดีมากแล้วคนน้อยมากนะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบหาดเป็นของเราโรงแรมส่วนตัวมากนะคะ จะนั่งรอแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มอยู่ตรงนี้ แล้วก็รอเวลาเช็คอินเดี๋ยวเราพาไป room tour แบบตื่นเต้นมากอยากเห็นห้องมากนะคะ ไปกัน room tour นะคะอ่าของเพิ่งลงมาเลย อันนี้ก็จะเป็นบ้านเลยที่เรา จองมานะคะ ก็อันนี้จะเป็นโซนครัว โซฟาต่างๆนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เรานอนนะคะ ก็จะมีอันนี้ห้องน้ำก่อน เตียงนะคะ เปิดมาเจอสระว่ายน้ำเลยจ้าก็คือลงจากห้องได้เลยนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำก็ค่อนข้างใหญ่ค่ะ เพราะว่าอ่ามันมีตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ยาวไปถึงแบบ ตรงนั้นเลยนะคะนี่ที่นั่งนะคะ แล้วก็อันนี้คือสระว่ายน้ำขึ้นชั้นบนกันนะคะอ่าก็จะมีห้องอันนี้ข้างบนก็จะเป็นห้องนอนสองห้องนะคะ ก็อันนี้เป็นห้องน้ำของ Master Bedroom นะคะ มีกระจก dressing walk-in closet เล็กๆ ตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ซึ่งซิงค์มีสองเก๋ไก๋มาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอาบน้ำ แล้วก็จะมี shower อยู่ข้างๆนะคะ ห้องนอน Master Bedroom ไปแล้วก็อีกเป็นนี้เป็นอีกห้องนอนหนึ่ง ขวามือเป็นห้องน้ำก่อน มีอ่างอาบน้ำเหมือนกันนี่ ก็จะมีที่นั่ง แล้วก็เตียง เพื่อเป็นการการป้องกันกินอะไรสเปะสปะนะคะเอาผลไม้มาเอง อุ้ยกล้วยก็งอมพอดีเลยอะถ้าหิวหรือว่าอยากกินหรือคิดอะไรไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย ก็หยิบใส่ปากได้เลยนะคะ เอามาเองจ้า ในส่วนของขนม healthy นะคะเราก็อัลมอนด์ อบมาเองนะคะ ก็คือซื้อเมล็ดอัลมอนด์ดิบมาอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ air fryer นะคะ แล้วก็ เอามาเลยหนึ่งปุก อันนี้คือเท่ากับอัลมอนด์สองถ้วยตวงนะคะแล้วคือเอามาแบบ การกินอะไรแบบขนมอะไรเงี้ย จริงๆพาเอาขนมที่เป็นกรุบกรอบมาด้วยนะ เดี๋ยวเอาให้ดูนิดนึงก็ได้ เมื่อกี้หยิบใส่ตู้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมถึงเลือกอันนี้ สองตัวนี้นะคะ ก็คือสองตัวนี้อันนึงเป็นแคบหมูนะคะ ซึ่งโอเคแหละ มันก็มีโซเดียมเพื่อนๆดูให้ดีอ่ะหนึ่งซองมันเก้ากรัม แต่ว่าให้โปรตีนหกกรัม เกินก็คือเกินน้ำหนักครึ่งหนึ่งของมันอีกนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเครับได้ให้พลังงาน สี่สิบห้า แคล อันนี้จะเป็นหนังปลาแซลมอนนะคะ หนังปลาแซลมอนอบกรอบนะคะ ตัวนี้ก็ หนึ่งซอง สิบหก กรัมนะคะ แล้วก็ให้โปรตีน เจ็ด กรัม มีโอเมก้า สาม ด้วย หกสิบเจ็ด มิลลิกรัมนะคะ อันนี้จะมีความแบบอร่อยกว่า อันนี้มันจะแห้งๆหน่อย แต่ว่าอันนี้ก็คือสองอันนี้ก็คือแบบถูไถไปได้นะคะ ดีอยู่ อร่อยดีอยู่นะคะ อืม ก็เอามาติดมาด้วย กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็พักได้ประมาณชั่วโมงนิดๆ เดี๋ยวกำลังจะไปยิม ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ เวทหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวจะไปว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าสระว่ายน้ำที่นี่ดูมาแล้ว ยี่สิบห้า เมตรได้อยู่ ก็เลยจะถือโอกาสนี้ซ้อมว่ายน้ำไปด้วยนะคะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ เวทเสร็จแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดว่ายน้ำมา แล้วก็เดี๋ยวจะไปว่ายน้ำในสระว่ายน้ำใหญ่นะคะ ไม่มีเวลา cool down เลยแม่ สระว่ายน้ำปิดทุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้หกโมงแล้ว ตาเหลือกเลยจะไป เดี๋ยวมันจะไม่ได้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ หัวหินวันที่สองนะคะ จะบอกว่าคือตื่นมาแล้วแบบความดีงามของมันคือ เปิดมาปุ๊บ สระว่ายน้ำลงทั้งอย่างนี้เลย <laughs> ชุดนอน ชุดนอนเขียวมาก เราไป จิบกาแฟ กันตรงริมสระว่ายน้ำ อาหารเช้านะคะ เขาให้ใส่ถุงมือด้วย เช้านี้สั่งไข่สามฟองนะคะ เอ็กเบเนดิกฟองนึงแล้วก็ไข่ต้มสองฟอง เพราะว่าโปรตีนต้องถึง เรากำลังไป beach กันนะคะ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ก็ เดินไป beach แล้วก็จะบอกว่าถ้าแบบเนี่ยให้ดูวาวขนาดเนี้ยแม่ จับไม่ให้มันแบบ <laughs> ไม่ให้มันถูปาก เป็นชะนีใช้ชีวิตยากมากแม่ ถึงหาดแล้วนะคะ วันนี้มีคนมากกว่าเมื่อวานเพราะว่าเป็นช่วงเย็นนะคะ คนก็ออกมาเดินเราก็ออกมาเดินเราก็รอให้แสงมันดีก่อน สบายมากเลยโล่งใจ <laughs> รู้สึกแบบ โล่งจมูกแบบทุกอย่างถ่ายรูปสักหน่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปแช่น้ำสักหน่อยเพราะว่าตั้งแต่มาทะเลยังไม่ได้ลงโดนน้ำทะเลเลยค่ะ หัวหินวันที่สามนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ย คือเราใช้ช่วงเวลาช่วงเช้าไปแล้วนะคะนี้แพลวนอนอาบแดดก็คือดีใจมากคือนอนวันนี้อาบแดดสองชั่วโมงเลยอะแล้วก็แบบผิวแบบแทนแล้วก็คือแบบเนียนมากแบบ happy มากนะคะ แต่ว่าพออาบแดดเสร็จใช่ไหมอาบน้ำเสร็จออกมาจากห้องน้ำโอ้โห เมฆมามืดมากนะคะ ฝนแบบจะตกแหล่นี้ตกแหล่แต่ว่ารูปก็ต้องถ่ายไงนี่ก็คืออันนี้คือเสื้อนะคะจากร้าน Y Miu เป็นอย่างนี้ คืออันนี้พอสั่งมาสองสีนะคะ มีสีครีมแล้วก็สีดำแล้วก็วันนี้ก็จะได้ลุคแบบว่า ออกมาจากแมทริกซ์หรือเปล่านี่ ออกไปถ่ายข้างหน้าบ้านกันตามมาค่ะ ฝนหยุดแล้วนะคะโอ้โหเมื่อกี้กรี๊ดฝนตกใส่กล้องนี่แม่จะร้องไห้ ก็เห็นไหมมีแดดแต่ ที่เดิมเลยพอคิดไว้แล้วกับลุคนี้นะคะ โอเคเปลี่ยนชุดว่ายน้ำมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว จะถ่ายรูปที่ beach วันนี้จะเอา Golden Hour ให้ทันนะคะ เอาชุดว่ายน้ำมาเปลี่ยนสามชุด เดี๋ยวดูก่อนเริ่มจากชุดสีเขียวก่อนตัวนี้ไม่ได้ใส่นานแล้ว ถ่ายรูปไปแล้วนิดนึงนะคะ แล้วจะบอกว่านี่ตอนนี้เดินลงมาที่หาดแล้วเพราะว่านี่ เห็นนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ ดีใจมากสวยมากนะคะ เช้าวันอาทิตย์นะคะ จริงๆแพรวิ่งมาครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะ วิ่งต่ออีกครึ่งชั่วโมง เมื่อเช้าวิ่ง pace หกนะคะ สามสิบ นาที แล้วก็เมื่อกี้เข้าไปแวะ เอาน้ำนิดนึง เพราะว่าแดดร้อนมากเลยอะไรกันเนี่ย แต่ก็รู้แหละว่ามันแบบหน้าร้อนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะวิ่งต่ออีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงให้มันครบชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป breakfast กันตามมาวิ่งเลย Hello เรากลับมาจาก beach แล้วนะคะ แล้วก็คือ คือมันเป็นความร้อนทรมานทรกรรมมากนะคะ แต่ว่าก็อาบแดดหนึ่งชั่วโมง ไม่ครบหนึ่งชั่วโมงดีด้วยเพราะว่าตอนแบบคว่ำหลังคือแบบไม่ไหวแล้วร้อนมาก มันแบบเที่ยงยี่สิบอะมันร้อนแบบโคตรๆนะคะ ก็เลย รีบเก็บของคือลงทะเลไปก่อนแป๊บนึงเพราะว่าร้อนเดี๋ยวต้องแช่น้ำนะคะแล้วก็รีบเดินกลับมาที่บ้าน แล้วก็ตอนนี้ก็มาลงสระตรงนี้นะคะ เพราะว่าเนี่ยตั้งแต่มาตั้งแต่วันพฤหัสวันนี้วันอาทิตย์ละเพิ่งได้ลงสระที่บ้านนี้เองปกติไปเล่นที่สระแบบสระใหญ่ เอ่อริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยนะคะ ก็ สบายมากเลยเราเป็นสระแบบสระน้ำเกลือโอ้ ฉัน เย็นมาก สบายมาก ตอนนี้นะคะสี่โมงครึ่งก็มา afternoon tea นะคะ เป็นแบบจะบอกว่าโชคดีมากเลย เพราะว่ามันมันเงียบสงบ แล้วก็มัน มันมันน่ารักเราสั่งชามานะคะ สั่งพอสั่งชาร้อนมิ้นท์นะคะ แล้วก็ มีเป็นแบบขนมอะไรเงี้ย ก็กินแบบกรอบกรอบแกรบแกรบน่ารักถ่ายรูปแล้วก็ทะเลเงียบสงบมากตอนนี้นะคะ อากาศไม่ร้อนจนเกินไปนักแบบ สบายดีมากเลยอีกสิคำซะ <laughs> อ่ะทางนี้ทางนี้ ร้อนมาก สบายสุดๆ วันนี้นั่งคือพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังแบบนั่งชมทะเล คือมัน สงบมากเลย แล้วก็คลื่นแบบเบามากนะคะ มองไม่เห็นคลื่นที่แบบแตกเป็นขาวๆ ที่มันก่อนจะมาถึงฝั่งอะไรเงี้ยแล้วแบบ สีของฟ้า สีของน้ำ สวยอะ อ่ะ กลับพรุ่งนี้แล้ววะ โอเควันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาถึงกันตั้งแต่วันพฤหัสวันนี้วันจันทร์แล้วแพลก็จะเตรียมตัวกลับกรุงเทพแล้วนะคะ แต่ว่าคุณน้ายังอยู่ต่ออีกสักสองคืน แต่ว่าแพลกลับแล้วเพราะว่ามีนู่นนี่ต้องทำเยอะนะคะ ก็ เป็นทริปที่สนุกดี แล้วก็เที่ยวแบบไม่ออกจากโรงแรมเลยก็คือไม่ได้ออกจากโรงแรมจริงๆ อยู่แต่ในนี้เลยนะคะ ทั้งหมด สี่ห้าวันก็สนุกดีใช้เวลาแบบชิลอะเออชิลมากๆเลยด้วย ออกไกลสุดแค่ หน้าหาด ก็สบายดีแล้วก็รู้สึกว่าเออได้สีผิวเข้มขึ้นอาบแดดสองวันติดก็ happy มากๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมให้กำลังใจแพรนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ